อยากทำความเคยชินกับมันไหม
อะไร
ก็ความเงียบไงฮะ
เฮ้ย เงียบก่อน ฮะ ได้ยินไหม
อะไร
อะไร
นั่น เสียงนั่นไง อ๋อเสียงหัวใจคุณเต้นโรเบโต ใช่แล้วกับคนที่กลัวแทบตาย
บ้าเฮ้ยว่าฉัน
บ้าจริงๆนายเนี่ย
สงสัยสวรรค์หน้าตาแบบนี้เหรอมั้ง
โอ้ใช่ สวรรค์แท้ๆเลย
น่าจะใช่นะ
ใช่แต่ก็อย่าลืมนะ ที่นี่คุณต้องเคารพกติกา คุณอยากสนุกกับการอยู่บนภูเขาคุณต้องเคารพมัน
เหมือนผู้หญิงสินะ ขั้นแรกต้องเคารพจากนั้นถึงจะสนุกได้
คุณรู้จักภูเขาดีนี่นะ เอาละทุกคน เช็คเสียงเตือนหิมะถล่มนะ ดูว่าใช้การเป็นปกติไหม เปิดเครื่องและสกีผ่านหน้าฉันทีละคน โอเค เยี่ยม ดีมาก ต่อ
ผ่านไหม
perfect
ผมโอเค
พิเศษมาก เอาละ ไปได้ เราต้องไปกันไกลกว่าจะถึงทางลัดช่วงแรก
อย่าให้เร็วนักนะ
ช้าๆหน่อย
อย่าเร็วนักอย่าเร็วนัก
รอกันด้วยนะ
บ้าง
รอด้วยสิ
อย่าไปเร็วนักรอกันด้วย
โอ้ยอืม
เอาละใช้สกีขุดแทนพลั่วนะ ข้างใต้หิมะแถวนี้มีกระท่อมอยู่
อะไรนะ
เร็วเข้าเถอะนะ อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งก็จะมืดแล้ว
คุณว่าใต้นี้มีกระท่อมงั้นเหรอฮะ
ใช่ ทำไม
งั้นแจ็คก็ต้องแวะที่นี่เหมือนกันนะ สงสัยเป็นกระท่อมหลังแรกของป่านี่แน่เลย
ฉันว่าแถวนี้ไม่น่าจะมีหรอกนะกระท่อมนะ
<laughs> อ๋อเหรอ งั้นคุณนอนข้างนอกนี่ละกัน
อ่าฮะพูดได้ตลกดีนี่
คุณก็ตลกพอกัน
Au premier temps de la valse, toute seule tu creuseras toute seule.
นี่ไง ดูนี่ เสียหลังคาคุณพูดถูกผมเจอแล้ว
ดีมาก เยี่ยม
แน่ใจหรือเปล่าฮะ
แน่หรือเปล่าเนี่ย
อืม โอ้โหเหมือนที่บ้านเป๊ะเลย
อ่ะฮะ เดบิทรี
หลังไม่ใช่เล็กนะเนี่ย
อบอุ่นแสนสบาย
ชัวร์สบายนะ
Kannst du mal die น้ำดื่ม
เยี่ยมมาก โอ้แจ็คแวะที่นี่แน่เลย
คุณรู้ได้ยังไง
นี่ชุดหมากรุกของเขาผมรู้ดีเขาต้องแวะที่นี่นะ
แปลกนึกว่าเข้ามาคนเดียวซะอีก
ไม่แน่
อุ้ยโอ้เอาในนี้หนาวชะมัดเลยใครช่วยปิดแอร์หน่อยได้เปล่า มื้อค่ำพร้อมแล้วทุกท่านเชิญได้เลย อร่อยเหาะแน่ๆเชิญ
อืม ขอบคุณมาก
คืนพรุ่งนี้เราจะต้องไปให้ถึงจุดนี้
แสดงว่าเราต้องขุดตรงนั้นด้วยสิท่า
ไม่หรอกบ้านนั้นเขาอยู่นั่นตลอดทั้งปีเป็นพวกนักภูมิศาสตร์ เพื่อนฉันเองพวกฮัน
เดือนที่แล้วเขาอยู่ไหม เขาอาจจะเจอแจ็คก็ได้ ทีมค้นหาบอกว่าไม่เจอนะ แล้วโมนิก้าพรุ่งนี้เราต้องเจออะไรบ้างล่ะ
ก็ถ้าเราผ่านจุดอันตรายจากหิมะถล่มแล้วก็หมดปัญหานะ
ฟังผมก่อนนะ ถ้าแจ็คมาที่นี่ แล้วเราผ่านบริเวณที่หิมะถล่มมาแล้ว ก็แปลว่าเขารอดมาได้
อือฮึ
ฟังดูเข้าเขา แต่ถึงยังไง พื้นที่ส่วนที่เป็นร่องเหวยังรอเราอยู่
โอ้โหร่องเหวเหรอโมนิก้าจะเกิดอะไรขึ้นหากเราไปถึงร่องเหวอะฮะ
<laughs> บายบาย
คือเมื่อปีที่แล้วฉันไปกับลุงฉัน
ขอบคุณ
พวกเขาต้อนฝูงแกะเป็นพันตัวข้ามลำธารน้ำแข็งแล้วบางตัวย่ำไปบนหิมะแล้วขาไปติดในร่องเหว แล้วพอพวกเขาเริ่มขุดน้ำแข็งบริเวณรอบๆก็ยุบตัวลึกลงไปเรื่อยๆนะ
แล้วไง
เราต้องยิงมันทิ้ง
ไม่ต้องห่วงนะริชาร์ดนายไม่ทรมานแน่เพราะว่าฉันยิงปืนแม่น
นิสัยน่าคบนะ
ใช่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  <laughs> เอ้ยแล้ว คือฉันเคยเล่าเรื่องจากว่าฉันเจอกาเบรียล่าที่ไหน
เล่าแล้ว
เล่าแล้ว
ช่วยไม่ได้ที่ฉันจะรักเธอ
นั่นตื่นฉันนึกถึงนิยายเฮมิงเวย์เลยนะคิดว่าเรื่องมันเกิดขึ้นบนเทือกเขาเนี่ยชายคนหนึ่งที่เมียเขาเพิ่งจะตายเลยเอาศพไปวางบนกองไม้ พอศพเธอแข็งปั๊บเขาก็เอาร่างเธอไปพิงที่ผนังแล้วทุกครั้งที่เขาไปในเพิงตอนกลางคืนจะไปสับฟืน เขาเอาตะเกียงแขวนที่ปากเธอไว้เพราะว่ามันอ้าค้างแข็งอยู่
อือหือ อืม
โอ้
พอเข้าฤดูใบไม้ผลิพระองค์หนึ่งเจอเขาก็ได้ถามว่าเขารักเมียเขาหรือเปล่าเขาตอบว่าใช่เขาเคยรักเธอ รักขนาดหนักซะด้วยนะ
มันขำตรงไหนสนุกเหรอ
เปล่า มันแค่อธิบายให้รู้ว่ายังมีวิธีอื่นที่ใช้แสดงความรักได้
อืม คู่ชีวิต สงสัยจะ perfect มากเลยดินะ เออ ซึ่งเป็นเรื่องที่คุณเดาไม่ออกแน่ๆเลยอะ
ไม่มั้ง ถ้าผมแต่งงานกับผู้หญิงที่เหมาะ
อืม อืม
เรามาดื่มให้แจ็คกันเถอะ
อืม
อ่ะ
แจ็ค
แด่แจ็ค แด่แจ็ค
ได้แจ็ค
ดูสิโน่นดาวตกเห็นไหม
ใช่
ว้าว
อ๋อใช่
จริง
ใช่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 
<laughs> ใช่ใช่
ทุกคนควรอธิษฐานนะ
ขอให้ รักของข้าเป็นอมตะอมเร
ขอให้เส้นทางบนเทือกเขานี้ราบรื่นไปตลอด โดยมีเพื่อนล้อมรอบ
นายล่ะริชาร์ด
ๆอะไร
อธิษฐานสิ
<laughs> คืออธิษฐานซีซัวมีหวังวืดนะสิ
อ้าว แล้วไกด์แสนสวยของเราเลยอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ย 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 หนาวสุดยอดเลย หนาวจริงๆ
คุณดำคิดว่ามันปลอดภัยแต่ก็เปล่าเห็นหรือเปล่า เห็นเรือบ้าไหม นี่ เห็นเรือบ้าที่มันดักรออยู่หรือเปล่าล่ะฮะ
<laughs> นายแปลกว่าดิมัตรี ฉันเดาเกมนายไม่ออกเลยจริงๆนะเนี่ย
นี่ ฉันว่าแจ็คถูกฆ่าตาย